สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XobazJr กับเกม A3 Still Alive นะครับหรือว่า A3 Still Alive นั่นเอง เกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนว Battle Royale นะครับผมก็เลยคงรีวิวอะไรได้ไม่มากนะ แต่ก็ขออนุญาตนะครับผมพูดถึงความรู้สึกแล้วกันว่าผมชอบไม่ชอบเกมนี้ยังไงนะ แต่ในเรื่องของระบบเนี่ยผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเพราะว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนกับเกมอื่นๆทั่วไปยังไงก็ไม่รู้นะก็เลยไม่อยากพูดนะครับผมเสียเวลานะ คลิปนี้นะครับผมตั้งชื่อไว้ว่ารีวิวเกมนะ แต่ว่าต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่ผมคงจะไม่ได้รีวิวอะไรมากนะ ผมขอเรียกว่าเป็นการวิจารณ์ดีกว่านะครับผมเป็นการแสดงความคิดเห็นดีกว่าว่าผมรู้สึกกับเกมนี้ยังไงนะงั้นเราไปเริ่มรับชมกันดีกว่านะครับว่าผมจะรู้สึกกับเกมนี้แบบไหน แล้วท่านผู้ชมล่ะจะรู้สึกแบบผมหรือเปล่าไปชมกันเลยฮะ
Long last, we've arrived at the Mountain of Beginnings. As the Apostle
เปิดเกมมาก็ผิดหวังอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือระบบการต่อสู้ครับมันไม่ถูกโฉลกกับผมสักเท่าไหร่นะคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้นะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่คือมันค่อนข้างจะแข็งมากๆนะคือเวลาผมกด skill ไปเนี่ยมันแบบ มันดูแบบคือผมไม่อยากจะพูดนะมันดูโง่ๆอ่ะ <laughs> มันดูแบบปล่อยไปแบบโง่ๆแล้วเวลาฟันนะก็ฟันแบบโง่ๆอ่ะคือแบบ คือมันแข็งเกินไปเว้ยคือผมรู้สึกว่าถ้ามันทำได้อย่างแบบเกม MOBA หรือว่าเกมพวก เอ่อ Black Desert อะหรือว่า Genshin อย่างเงี้ยที่แบบระบบการต่อสู้ค่อนข้างจะ smooth อะถ้าทำแบบนั้นได้นะมันจะไม่มีปัญหาเลยเว้ยเกมเนี้ยแต่ผมมีปัญหามากๆกับเกมนี้คือระบบต่อสู้แย่มากครับแต่คนอื่นไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่ามันแย่จริงๆคือดีมีดีแค่กราฟิกสำหรับผมนะ แต่ผมก็ประทับใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเกมนี้เนี่ยมันไม่ทิ้งความเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เอาไว้นะก็มีความแบบผสมผสานที่ดีนะครับผมผมรู้สึกว่าแบบเออเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันเป็น เอ็ม เอ็ม โอ นะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยกูกำลังเล่นเกม Battle Royale อยู่นะครับคืออันเนี้ยประทับใจจริงๆแล้วก็ไม่เคยเห็นว่าเกมไหนเขาทำกันเกมนี้เหมือนจะเป็นเกมแรกๆที่ผมเห็นนะก็รู้สึกว่าแบบเอออันเนี้ยประทับใจแต่ว่ามันก็เป็นแค่ส่วนๆหนึ่งนะงั้นเดี๋ยวเราข้ามไปดูในส่วนของระบบ Battle Royale จริงๆกันดีกว่านะครับ เข้าโหมด Battle Royale มาเนี่ยมันก็จะให้ผมเลือก skill นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเลือกยังไงนะครับก็เลยเลือกโจมตีไปนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับผมเราก็ลองสังเกตที่แผนที่ดูนะครับ minimap นะก็จะรู้ได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยแผนที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมก็แบบเออเล่นได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะจบไวอ่ะเออผมรู้สึกว่าเออผมเล่นเกมเนี้ยสิบนาทียี่สิบนาทีจบแล้วนะครับก็ไวอยู่เหมือนกันนะต่างจากเกมแบบ Battle Royale เกมอื่นที่แบบว่าโอ้โหกว่าจะจบนี่ครึ่งชั่วโมงนะครับผมหรือว่าถ้าแบบอย่างมากก็ชั่วโมงนึงเลยด้วยซ้ำนะถ้าสมมติว่าเกมมันตึงจัดนะครับ แต่ว่าเกมเนี้ยระบบการต่อสู้อย่างที่ผมบอกไปว่าอะไรครับเนี่ย เนื่องจากตานี้เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับผมคือผมอะ เล่นไม่จบเว้ยคือตายก่อนนะครับผมตายกลางทางเลยนะครับผมก็โดนคนฆ่าไปนะครับเพราะเลือดน้อยนะ ก็คือแบบ ตอนแรกก็จะเล่นอีกรอบนึงแหละเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปแต่ว่า ไอ้เหี้ยมันอึดอัดมาก <laughs> รู้สึกว่ายิ่งเล่นยิ่งประสาทแดกจริงๆเพราะว่าส่วนตัวแล้วแบบ ผมชอบระบบที่มัน smooth อะแล้วพอมาเล่นเกมเนี่ยรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยกูไม่ชินเลยเว้ยก็รู้สึกว่าโอเคช่างมันละกันเดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังแล้วกันว่าผมอะไม่ไม่ชอบจริงอคติกับระบบการต่อสู้ที่แข็งๆจริงๆนะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้เครียดไม่ได้ซีเรียสในเกมนี้แม่งเป็นเกมหนึ่งที่แบบเออดีนะครับผมรู้สึกว่าแบบมันแปลกดีแล้วมันก็แบบว่าเจาะกลุ่มผู้เล่นได้ชัดเจนนะแต่ว่าแบบอ่าสำหรับผมแล้วไม่ไหวว่ะ